สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle นะครับ ตู้ที่หลายคนรอคอยนี่นะครับ มาแล้ว มาได้ สองวันแล้วมั้งเออณตอนที่ผมอัดเนี่ย มันน่าจะมาได้สักสองวันละ กับตู้ของ Trunks นะครับ แล้วก็ Vegeta กว่าจะมานะเซิร์ฟ global นานเหลือเกินนะครับ แล้วแล้วมันก็มาสักทีนะครับ เอาตู้นู้นตู้นี้มาดักนะครับ เออผมผมเกือบหมดเพชรกับไอ้ตู้นี้ไปไปแล้วด้วยนะ คือตอนแรกกะจะเปิดนอกรอบให้มันได้โกคูนะครับ คืออยากได้มากนะครับ ไอ้โกคูสี่ตัวเนี้ย เออ แต่ว่านึกไงไม่รู้ ไม่ไม่เปิดต่อ ไม่เปิดต่อนอกรอบนะครับ แล้วก็ไปเห็นในเพจ Facebook มันประกาศว่าตู้นี้จะเข้าเว้ย ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ไม่ไม่รู้ในเพจหรือใน Twitter เออ มัน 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 มันมีข่าว ผมไปเลื่อนเจอข่าวว่าไอ้ตู้เนี้ยมันจะเข้า เออ ก็เลย อื้อหือ ดีแล้วที่กูเก็บเพชรไว้ โอเค เดี๋ยวมาสุ่มนะครับ แอล อาร์ นะครับ อืม ป่าเบกับทางไม่รู้จะออกไหมนะ สามร้อยเพชรผมบอกเลยผมกดให้หมดเลย เดี๋ยวผมค่อยเก็บเพชรใหม่นะครับ เออ เดี๋ยวค่อยเริ่มเก็บใหม่ เพราะช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นนะ <laughs> คืออยากได้มากตัวนี้นะครับ เอาไว้เป็นผู้นำทีมแล้วกัน อ่า โอเค ก็อันนี้แบ็คตัวใหม่เนาะ อืม อันนี้ก็พวกตัวเก่านะครับ ผมก็ยังไม่มีนะ แอล อาร์ พวกนี้เนี่ย อืม ประมาณนี้นะครับ คังเฟส ยังไม่มีเลยสักตัวแล้วเนี่ย เออ ตัวนี้ก็ยังไม่มี โอเค แต่ว่าหลักๆก็ให้มันได้ตัวใหม่แล้วกันนะ ให้มันได้บาร์บี้กับทังนะ ส่วนไอ้พวกนี้เอาไว้เป็นของแถมแล้วกัน ใช้สูตรก่อน ไปจิ้มที่ตัวมัน อืม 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 โอเค ต้องมาละ ตู้นี้มันน่าจะลดราคาใช่ไหม ไอ้เกมนี้มันดูแบบ มันดูเรทยังไง มันดูเรทตู้ยังไงวะ ว่า เอ้ย สุ่ม step นี้กี่เพชร กี่เพชร อันนี้เหรอ อ๋อ นี่ไง ใช่ป่ะ step อะไรอะ step หนึ่งน่าจะสามสิบ แล้วก็ไปสามห้า แล้วก็ไปสี่สิบห้าเหรอ แล้วก็ step สี่ฟรีใช่ป่ะ อันนี้เนาะ น่าจะประมาณนี้นะครับ อืม โอเค อ่ะ ลุยเลยแล้วกัน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ฟืบ ท้องฟ้าเป็นแบบสีเขียวนี่คือจบเลยนะ เป็นโลเซนี่จบเลย <laughs> แต่ไม่ใช่นะ เหมือนจะเกลือนะเมื่อกี้เหมือนโกฮังมาคนเดียว แล้วก็ อือหือ โอ้โห ได้เคฟล่ามานะ แล้วคังเฟสยังไม่มีนะครับ นี่มันก็ตัวหลังตู้นะครับ หลังตู้มาไวแท้นะครับ เกมเนี้ยตัวหลังตู้มันออกง่ายครับ ตัวข้างหน้านี่ ไม่ค่อยจะมาหรอก <laughs> นะครับ อ่ะ สามห้าต่อไปครับ ลุย สามร้อยเพชรผมกดให้หมดเลย ไม่ออกก็คือ ช่างแม่งนะ เดี๋ยวเก็บใหม่ ถ้ามันออกก่อนก็คือหยุดอ่ะ ไม่ออกก็คือไม่ออก เมื่อกี้เหมือนมีป๋าเบมาด้วยแต่ไม่เห็นฟิวชั่นเลย ไม่เป็นไร ล่างสามไป มา ปึ๊บ ยัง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  โอ้โห น่าจะตัวนี้แหละ น่าจะแบ็ค ตัวใหม่ตัวเก่าอ่ะ เฮ้ย แบ็คตัวใหม่เหรอ ใช่ปะ แป๊บนึงนะ เออ ใช่ใช่ แบ็คตัวใหม่นี่ไงอยู่ข้างหน้าเลย อืม เอาครับ ขอป๋าเบกับ ทังบ้างดิ โอ้โห บิว ไม่เอาวิทมาด้วยวะ อือหือ ถ้าบิวมากับวิทนี่จบแล้วครับ เอาแค่เนี้ย แตกปะ เออ กระจกแตก อีกสักครั้งหนึ่ง ครั้งเดียว โอ้โห น่าจะไม่หมดแล้ว เฮ้ย มันเค็มจังวะเฮ้ย ต่อไปศูนย์เพชรนะครับ มา แล้วก็หลังจากนี้มันจะครั้งละห้าสิบแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เวจิต้า ต้องฟิวแล้ว ฟิวชั่น ไม่ฟิว แต่เป็นลุงครับ ตัวอักษรเมื่อกี้ ปึ๊บ อือหือ โอ้โห ยังอีกเหรอ โอ้ย อะไร ปวดกระบาลเลยกู อ๋อ วนมาสามสิบ โอเค ก็คือมันวน สามสิบ สี่สิบ สี่สิบห้า แล้วก็ฟรี โอเคครับ ถือว่าไม่แพงนะ ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะวนแบบนี้รอบเดียว แล้วก็เป็นห้าสิบเพชรไง ต้องกดอย่างนี้ใช่ไหมถึงจะมาให้นะฮะ อืม อืม ต้องมาแล้ว อืม มันต้องมาแล้ว ไม่กดรีออกจากเกมด้วยครับ แค่นี้นะกดต่อเลย มา บู อื้อหือ ได้ไหมวะ อย่างงี้ เซนโอ ไม่ผึบมาเลย ผมยังไม่เคยได้เซนโอ ตอนสุ่มกาชาเลยนะ แบบบุ๊บลงมา เออ ยังไม่เคยได้ โอ้โห เซลซ่า โอ้โห มาอีกแล้ว อืม สามห้าครับ อ๋อ สามสิบ สามห้าใช่ไหม สี่สิบ สี่ห้า แล้วก็ฟรี เออ เฮ้ย อย่างนี้ต้องฟิวชั่นแล้ว ฟิวชั่น เอ้า ทำไมไม่ฟิวอ่ะ เอ้ย อะไรอะเกม โอ้ ตอนแรกผมบอกว่าจะไม่กดออกแล้วเข้าใหม่นะ ไม่ได้ละ เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ก่อน โอ้ ดวง ดวงเหี้ยมาก <laughs> อะไรวะเนี่ย อ่า เดี๋ยวต้องออกแล้วเข้าใหม่นะครับ ไม่ได้ละ มาครับทุกคน กดออกเข้าใหม่จนได้ ตอนแรกกะจะไม่ใช้สูตรนี้นะครับ แต่มันก็ มันไม่ได้จริงๆ <laughs> มันต้องใช้ว่ะ อ่ะ สี่ห้าครับผม ลุยครับ อยากได้จริงๆเนี่ยนะ ไอ้ตัวห่าเนี่ย อื้อหือ โอ้โห ไม่น่ามีไรนะเนี่ย หืม โอ้โห อย่างเก่า โอ้โห แอล อาร์ ก็ไม่ออกนะ แอล อาร์ ธรรมดาแม่งก็ไม่ออกเลย แปดสิบเอ็ด เพชรครับ อืม คือถ้า แอล อาร์ ออกบ้างก็ จะโออยู่นะ อันนี้คือแม่งไม่ออก แม่งไม่มาเลย อื้อหือ เกลือมาก เค็มสุดๆ โอ้โห ตู้อะไรวะเนี่ย สามร้อยเพชรไม่ออก โอ้โห แต่ละตัว มาทำไมดีกว่า มาทำไมดีกว่า มากดแม่งให้หมดเลยครับ พูดแล้วไม่คืนคำ มิติโลเซ อื้อหือ อู้วิท ไม่เอาบิวมาด้วยวะ เซนโอ ไม่มี แล้ว โอ้ย มันเกลือจังเลยอะ เฟกโอ้โหอีเดล อ่ะต่อต่อต่อหมดละหมดหมดตัวละ อันนี้น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง โอ้โห ตาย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 เกม เกลือมาก โอ้ย ที่สุดแห่งความ โอ้ย เรียบร้อยครับก็ ประมาณนี้เพชรไม่พอแล้วนะครับ โอ้โหเกลือมากเลย ไม่ออกครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมค่อยเก็บแล้วก็มาเปิดใหม่แล้วกัน โอเคนะครับคลิปนี้ ประมาณนี้เลยนะครับใครเปิดออกคอมเมนต์กันได้นะครับ L ไม่คือแม้แต่ แอล อาร์ แม่งก็ไม่ไม่ ไม่ออกให้ผมด้วย นี่คือสิ่งที่เหี้ยนะครับ อืม ได้แบ็คตัวใหม่มาตัวเดียวมั้งที่รู้สึกโอเค อ่ะประมาณนี้นะผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ